ครับสวัสดีพี่น้องชาว FC Mobile นะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดแพ็คให้กับพี่น้องได้ดูนะครับผมนะผมมีทั้งหมด 20,000 FC Point นะครับผมได้ทำการเติมมานะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับเนื้อหาใน EP นี้นะครับอาจจะมีการวิเคราะห์หรือการคาดการณ์ในบางส่วนนะครับอาจมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับสำหรับสายนักลงทุนนะครับโปรดลงทุนด้วยความเสี่ยงของตัวคุณเองนะครับผม
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทหรือจะเป็น FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรงมัสเคหรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะแอด ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับผมก็จัดมาแล้วนะครับวันนี้นะครับ 20,000 FC นะครับแล้วก็จัด มัสเคมาด้วยนะครับทั้งหมด2ตัวด้วยกันอ่ะ โอเคนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าแพ็คที่เราจะเปิดนะครับจะเปิดแพ็คไหนนะครับผมนะ ก็เท่าที่ผมดูแล้วนะครับนะพวกแพ็ค MLS ธรรมดาพวกนี้ ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าตรงนี้นะครับก็การันตีด้วยนะครับนะคือ 1,000 FC Point นะครับการันตี นักเตะ MLS นะครับ Major League Soccer นะครับ OVR 88-97 2 ตัวเลยนะครับ2ตัวเลยนะแต่ว่า คือสิ่งที่ผมตั้งใจนะครับผมจะมาเปิดเป็นแพ็ค Ultra นะครับแพ็ค Ultra ขนาดยักษ์นะครับนะ แพ็ค Ultra MLS แล้วก็แพ็ค Ultra แพ็คขนาดยักษ์ MLS นะครับผมนะก็ ตรงนี้นะครับใช้ 2,000 FC Point นะครับทั้งหมด 5 ครั้งก็จะเป็น 10,000 FC Point นะครับผมนะ10,000 FC Point นะครับแล้วก็แพ็ค Ultra MLS นะครับตรงนี้ใช้ 1,000 FC Point นะครับ10 ครั้งก็จะอยู่ 10,000 FC Point ก็น่าจะครบพอดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า แพ็ค Ultra MLS เนี่ย เราจะได้นักเตะ ชุดใหม่ๆหรือเปล่านะครับจะได้เลียวเนลเมสซี่หรือเปล่านะครับเมสซี่ตอนนี้ราคาก็อยู่ที่100กว่า M นะครับ 160M นะครับนะ 60M 170M นะครับประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้มาก็ มีโอกาสสูงนะครับที่จะ เอาลงทีมเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ในแผนผมก็ใช้ตำแหน่ง CAM อยู่นะครับนะก็น่าจะต้องการนะครับสำหรับเลียวเนลเมสซี่นะครับผมนะ โอเคครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดให้กับพี่ๆน้องได้ดูเลยนะครับว่า 20,000 FC นะครับเราจะได้นักเตะที่ราคาแพงๆหรือเปล่านะแล้วก็ถ้าเกิดว่า เราได้มัสเคนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมไปตีบวกมัสเค เป็นน่าจะตีเป็น ยูเซนะครับยูเซบิโอนะครับขึ้นเม็ดแดงให้กับพี่น้องได้ดูด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม มาดูกันที่แพ็คแรกกันเลยนะครับนะ ที่เราจะเปิดนะครับนะสตอยคอฟนะครับราคาอยู่ที่100กว่า M นะครับผมนะ มา แพ็คแรกของเรานะครับผมแพ็ค Ultra MLS นะครับมาดูว่าเราจะได้ใครนะครับผม แตะเพื่อเปิดครับผม แล้วก็ walk มาแล้วโอ้โห UCL นะครับเยอรมัน CDM ดอร์ทมุนด์โอ้โห ตัวไหลแน่นอนนะครับ OVR 85 นะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเนี่ย โอ้น่าจะเอาต้องเอาไปแลกเปลี่ยนในหน้าแลกเปลี่ยน MLS นะน่าจะได้อยู่นะครับผมนะ ต่อไปนะครับแพ็คที่2ของเรานะครับ 1,000 FC Point แพ็คที่2ครับแพ็ค Ultra MLS นะครับผมแตะเพื่อเปิดนะครับยังไงครับ Walk มาแล้วนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ LB AC มิลานเฮ้ยเตโอ94นะครับผมเตโอฮาร์เดสนะครับผมนะ โอเคนะครับผม30กว่า M นะครับผมนะได้อยู่ได้อยู่นะครับตัวแรกมาแล้วนะครับ OVR 94นะครับผม แพ็คที่2นะครับแพ็ค Ultra MLS นะครับแต่เพื่อเปิดครับ Walk มาแล้วครับโอ้โห UCL อีกแล้ว คือถ้า Walk มาแบบนี้นะครับไม่คาดหวังเลยนะครับนะเพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะครับ OVR 84นะครับผมนะ แล้วก็มี OVR 88 มาด้วยนะครับ1ตัว โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแพ็คนะครับมาเป็นแพ็คขนาดยักษ์กันบ้างนะครับผมนะ มา 2,000 FC Point นะครับแพ็คขนาดยักษ์นะครับนะ แล้วก็ครับแตะเพื่อเปิดนะครับผมยังไง Walk มาแล้วครับอุโมงค์ทอง สตอยคอฟเหรอใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผม LW สตอยคอฟนะครับผม OVR 90 นะครับไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่านะถ้าขายไม่ได้ก็คงต้องเก็บไว้เป็นตัวไหลนะครับผมมา แพ็คที่2นะครับจัดแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมนะมาแพ็คที่2นะครับผม แล้วก็ แตะเพื่อเปิดนะครับยังไง โอ้โหอุโมงค์ทองมาแล้วครับ อังกฤษ LB โคเหรอใช่ไหม โอ้โห OVR 87 นะครับโคร OVR 87 นะครับผม ที่เหลือก็ตัวไหลทั้งนั้นเลยนะครับ แพ็คที่3ครับมา จัดต่อเนื่องกันเลยนะครับผม แล้วก็ แตะเพื่อเปิดนะครับผม ยังไง โอ้โหไม่ walk ครับผมแพ็คขนาดยักษ์ไม่ walk โอ้โห ยอมเลยนะครับ เหลือจะเชื่อนะครับนะแพ็คขนาดยักษ์ไม่ walk นะครับ มาแพ็คที่4นะครับผม แล้วก็แตะเพื่อเปิดครับผม walk มา อุโมงค์เขียวมาแล้วครับผม สเปน LWB เลเวอร์กุนเซน โอ้โห กิลมาโดนะครับ OVR 87 นะครับผม เฮ้ย เดมัสเค1ตัวนะครับ พอดีเลยนะ เดี๋ยวเราเอาไปตีบวกนักเตะในทีมนะครับผมนะ มา ต่อไปนะครับ น่าจะแพ็คสุดท้ายแล้วนะ แพ็คที่ 5 หรือเปล่านะครับผมนะ มา แตะเพื่อเปิดนะครับผม บอกมาแล้วครับเอ้ย TY โอ้โห เยอรมัน RM โอ้โห ซาเน่นะครับนะ ซาเน่นะครับ ไม่ใช่มาเน่นะครับ ซาเน่นะครับผมนะ รอบที่แล้วออกเสียงผิดนะครับ มีน้องๆนะครับทวงกันมานะครับ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับนะ รอบนี้เป็นซาเน่นะครับผมนะ อ่ะ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ คาดการณ์ว่าน่าจะต้องเปลี่ยนแพ็คนะครับนะ เดี๋ยวเราจะย้ายแพ็คดีกว่านะครับ ไปเปิดแพ็คอื่นนะครับนะ เพราะว่าดูแล้วนะครับแพ็ค Ultra MLS นะครับ ไม่น่าจะไหวนะครับ ไม่น่าจะไหวนะครับผมนะ แต่ก็ได้เตโอมา1ตัวนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็แพ็คที่เราจะเปิดนะครับ น่าจะเป็น แพ็ค Elite นะครับ 1,500 FC Point นะครับ แพ็คหนึ่งนะครับนะ แล้วก็อันนี้นะครับ 1,000 FC Point นะครับ แพ็คMLS นะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะจัดแพ็คนี้กันก่อนเลยนะครับผมนะ โอเค 1,000 FC Point ครับ แล้วก็ยังไงครับผม แตะเพื่อเปิดนะครับ วอล์กมา สเปน LB เฮ้ย ไมอามี่ โอ้โห เรียบร้อยนะครับผมนะ จอร์ดี้อัลบา โอ้โห มาแล้วครับ1ตัว โอ้โห เอาแล้วนะครับนะ มาแล้วนะครับผมนะ อินเตอร์ไมอามี่นะครับนะ ที่เหลือต้องตามหาเลโอเนลเมสซี่แล้วนะครับผมนะ ก็ราคาอยู่ที่ 30 กว่า M นะครับนะ น่าจะขายได้สบายๆนะครับผมนะ จอร์ดี้อัลบานะครับผมนะ ของอินเตอร์ไมอามี่นะครับนะ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ 1 ตัว เดี๋ยวเรามาจัด 1,500 FC Point นะครับนะ เมสซี่นะครับนะ ต้องตามหาเมสซี่แล้วนะครับผมนะ มาแพ็ค Elite นะครับ MLS นะครับผม แตะเพื่อเปิดครับผม วอล์กมา อาเจน อาเจน โอ้โห ไม่ใช่นะครับ สหรัฐ RB ทีมอะไรวะเนี่ย OVR 93 นะครับ ไลอัน ฮอลลี่ อะไรเนี่ย ฮอลลี่เฮดเหรอ ออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยนะครับนะ เพราะว่านักเตะ ของลีกนี้นะครับ ผมไม่คุ้นหน้าจริงๆนะครับผมนะ ต้องขออภัยนะครับ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าฮอลลิงเฮดหรือเปล่านะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะครับ ว่าเราจะเปิดแพ็คไหนนะครับ 1,500 FC Point นะครับ แพ็ค Elite รอมาดอนนะครับผม แล้วก็เป็นแพ็ค Limited Hero นะครับ Master 1,500 FC Point อ่ะ เดี๋ยวจัดแพ็คนี้กันก่อนเลยก็ได้นะครับ 1,500 FC Point นะครับ มาดูว่า เราจะดวงดีได้นักเตะฮีโร่หรือเปล่านะครับ แต่เพื่อเปิดครับผม วอล์กมาแล้วครับผม สเปน LB โอ้กิลมาโดนะครับผม OVR 90 นะครับ ตัวนี้คาดการณ์ว่า วันข้างหน้านะครับ อาจจะมี OVR 95 มาให้เราเห็นนะครับนะเพราะว่าช่วงนี้เขาฟอร์มดีเหลือเกินนะครับนะ ของ l ิเวอร์คูเซ่นนะครับผมนะ มาครับแพ็คต่อไปนะครับ ก็จะมาจัดเป็นแพ็ค Elite รอมาดอนนะครับ 1,500 FC นะครับผมนะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าผมไม่เปลี่ยนแพ็คไม่ย้ายแพ็คนี่ผมอาจจะเกลือก็ได้นะครับผมนะ มา แต่เพื่อเปิดครับผมวอล์กมาแล้วครับผม ยังไง LW ไบตันใครวะ ใครเนี่ยอาดิงก้าเหรอ ไซมอนอาดิงก้าใช่เปล่า ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยนะครับนะ อันนี้ผมก็ ไม่ค่อยจะคุ้นชื่อสักเท่าไหร่นะครับผมนะ เป็นนักเตะของไบตันนะครับผมนะ ใครที่รู้ชื่อนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับนะ โอเคนะครับ ก็ เหลืออีก 1,500 FC Point นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดเป็นแพ็ค MLS ซื้อขายไม่ได้นะครับนะ อันนี้นะครับการันตีเป็น OVR 90-97 นะครับ แล้วก็เป็น OVR 88-97 นะครับผม อ่ะ ก็กดไปเลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับในแพ็คที่ ซื้อขายไม่ได้นะครับ โบนัสนะครับ จะได้เลียวเนลเมสซี่หรือเปล่านะครับ วอล์กมาแล้วครับ สเปน จอร์ดี้ออบา เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ CM ใครครับเนี่ย OVR 93 นะครับ มาแตะดูข้างใน โอ้โห OVR 92 91 นะครับ 91 2 ตัว 90 89 ที่เหลือตัวไหลล้วนๆเลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันเลยนะครับ ว่านักเตะที่เราได้จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันเลยนะครับนะ เมื่อวานนะครับผมได้ตีเควินบอยนะครับขึ้นเม็ดแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะตีเป็นยูเซก็แล้วกันนะครับ ขึ้นเป็นเม็ดแดงนะครับผมยูเซเม็ดแดงก็อยู่ที่ประมาณสัก 160 กว่า M นะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ เสริมทัพเสริมทีมนะครับผมตอนนี้ผมได้มัสเคมาทั้งหมด 5 ตัวแล้วนะครับผมอ่ะมาดูผลประกอบการกันเลยนะครับว่าผมได้ นักเตะตัวไหนบ้างราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เตโอเฮอร์นันเดสนะครับผมร่างกิจอะไรนะกิจไรวอลเหรอใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับนะ ก็ราคาอยู่ที่ 37M นะครับ ก็จะกดขายไปเลยนะครับผม กดขายไปแล้วนะครับ1ตัวต่อไปนะครับจอร์ดี้อัลบานะครับผมจอร์ดี้อัลบา 34M นะครับผมนะ 34M นะครับผม วันนี้เน็ตไม่ค่อยดีเลยนะครับเน็ตไม่ค่อยดีเลย ต่อไปนะครับนะจาก ไบรตันนะครับผมนะตำแหน่ง LW นะครับตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะชื่อไซมอนอาดิก้าหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ 19.4M นะครับผม 19.4M ต่อไปนะครับตำแหน่ง RB นะครับผมตำแหน่ง RB ไลอันฮอลลีเฮดหรือเปล่าฮอลลีเฮดหรือเปล่านะออกเสียงถูกไหมถ้าไม่ถูกขออภัยนะครับผมนะ เพราะว่านักเตะพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ชื่อนะครับจะพูดถูกหรือเปล่านะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะที่เราได้มาก็4ตัวหลักๆที่เหลือก็จะเป็นนักเตะพวกที่แบบว่าขายไม่ได้นะครับขายไม่ได้เลยนะครับนะแล้วก็นี่ครับมัชเช5ตัวนะครับผมนะมัชเชลโน่5ตัวส่วนตัวนี้ก็ขายไม่ได้นะครับ99บวกนะครับก็เก็บไว้เป็นอะไรนะครับเผื่อมีหน้าแลกเปลี่ยนมานะครับผมนะ แล้วก็ผมได้กิลมาโดนะครับมา1ตัวนะครับกิลมาโดแล้วก็ซาเน่นะครับซาเน่มา1ตัวนะครับแล้วก็เป็นสตอยคอฟนะครับผมนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขายได้ไหมโอ้โห99บวกนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้เป็นอะไรนะครับผมนะอ่ะ มาดูนักเตะที่เราได้มานะครับ4ตัวหลักๆเลยนะครับก็รวมแล้วคร่าวๆนะครับน่าจะได้ประมาณอันนี้30กับ34นะครับผมนะก็ 70M นะครับ70 บวกอันนี้อีก ประมาณสัก20นะครับนะ 90M แล้วนะครับ 90M บวกอันนี้อีกครับ 17M นะครับได้ประมาณสัก100กว่า M นะครับนะคร่าวๆนะครับประมาณสัก100กว่า M นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับนะเนี่ยนักเตะก็เริ่มขายออกแล้วนะครับนะ ก็รออีกหนึ่งตัวนะครับนะก็ประมาณสัก100กว่า M นะครับ 100M นิดๆนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะต่อไปนะครับเราจะไปตีบวกนักเตะในทีมของเรานะครับผมขึ้นเม็ดแดงนะครับเป็นยูเซบิโอกันแล้วกันนะครับ สัก สาเหตุนะครับที่ผมไม่ตี 10% นะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งนะครับโอกาสเสี่ยงมันสูงมากเลยนะครับนะคือจริงๆแล้วผมไม่อยากให้ทุกคนนะครับไปคาดหวังกับ 10% 20% นะครับนะ เพราะว่า จริงๆแล้วนะครับ 100% เลยชัวร์ๆนะครับคือเราจะไม่ต้องมาเสียใจทีหลังนะครับนะก็จะจัดเลยนะครับ UCBO นะครับผมนะ ขึ้นเม็ดแดงนะครับผม ก็จัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็ในทีมตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ลงตัวนะครับลงตัว เริ่มจะโอเคนะครับ OVR ตอนนี้ก็ยังเป็น 100 อยู่นะครับ 100 อยู่นะ ตัวต่อไปนะครับที่คาดว่าจะตีบวกเป็นเม็ดแดงก็อาจจะเป็นเฟอร์จิลฟันไดนะครับเฟอร์จิลฟันไดนะเฟอร์จิลฟันไดแล้วก็คงจะเป็น คาร์ลอสอาบิโตนะครับผมแล้วก็เป็นเตโอเฮนเดสนะครับผมนะ แล้วก็อาจจะเป็น โรดี้นะครับผมนะโรดี้นะครับหรือจะเป็นโอเวรันก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับให้กับพี่ๆน้องได้ดูนะครับสำหรับทีมนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้านคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับราคาถูกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะ add ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ